สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ 24 พฤษภาคมนะครับ ก็ ฟุตบอลส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นลีกดังๆ ก็ปิดฤดูกาลไปกันเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังมีอีก 2 ลีกที่ ยังเตะกันอยู่นะครับ ผมก็จะเป็นเกมตกค้างนะครับ ก็ จะเป็นเกมระหว่าง ในอิตาลีแล้วก็ในสเปนนะครับที่หยิบมาฝากกันนะครับ ไปดูทางฝั่งอิตาลีก่อนแล้วกันนะ ก็จะเป็นเจนัวเจอกับโบโลญญานะครับ อันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลเลยนะครับ เตะก่อนชาวบ้านเขานะครับผม เจนัวครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 นะครับ ก็การันตีแล้วว่าตอนนี้ รอดตายแล้วแล้วก็ไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับ ก็ยุโรปก็ไม่ได้ไปตกชั้นก็ไม่ต้องหนีแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เล่นให้จบไปแค่นั้นเองนะครับ ส่วนโบโลญญาก็การันตีแล้วนะว่าปีนี้ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ จะจบอันดับเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะตอนนี้อยู่อันดับ 3 นะครับ 68 คะแนนเท่ากับยูเวนตุส แล้วก็นำหน้าตาลันต้าที่ 5 อยู่ 2 แต้ม แต่แข่งมากกว่า 1 นัดด้วยกันก็เต็มที่ก็มีโอกาสจบที่ 5 หรือไม่ก็ที่ 3 ถึงที่ 5 นี่แหละประมาณนี้นะครับ วันนี้เป็นเกมที่ต้องบอกว่าไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ เชื่อว่าเกมนี้ทั้งสองฝ่ายก็น่าจะเน้น เรื่องของการให้ผู้เล่นตัวสำรอง แล้วก็ตัวดาวรุ่ง ลงเล่นเกมประสบการณ์บ้างนะครับ อาจจะไม่ได้เน้นอะไรแล้ว เพราะว่ามันไร้ผลจริงๆแล้วนะครับ แต่ว่าเจโนเกมนี้ผมคิดว่าก็เป็นเกมสุดท้ายในบ้านนะครับ ก็น่าจะเลือกที่จบสวยๆนะครับ เพื่อตอบแทนแฟนบอล ในเกมสุดท้ายของฤดูกาลเชื่อว่าเกมนี้ก็ มีโอกาสสูงที่จะออกหน้าเสมอนะ เพราะว่าโบโลญญาก็ไม่เอาอะไรแล้วนะครับ เชื่อว่าเกมนี้ ให้เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่ากับแฮนดิแคปที่เป็นรองกว่า 0.25 ด้วยกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับ เป็นเกมระหว่าง จิโรนาเจอกับกานาดานะครับ ทางฝั่งของกิโรนานี่ การันตีแล้วเหมือนกันครับว่าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ จบอันดับ 3 อย่างแน่นอนนะครับ 78 คะแนนจาก 37 เกมตอนนี้ ตามบาร์เซโลนาอยู่ 4 คะแนน แล้วก็ทิ้งอันดับ 4 อย่างแอตมาดริดอยู่ 5 แต้มนะครับ เกมนี้ต่อให้แพ้ขนาดไหนก็ตามก็จบที่ 3 อยู่ดีนะครับ ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ หลังจากที่เอาชนะบาเลเซียมาได้ 3-1 ในเกมล่าสุดก็เป็นการชนะ 4 จาก 6 เกมหลังสุดด้วยกันนะครับ ส่วนกานาดาเนี่ยอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ ก็คือตอนนี้ก็การันตีแล้วว่าตกชั้น 100% นะครับ อยู่อันดับ 19 21 แต้มจาก 37 เกมนะครับ มีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยอยู่นู่นเลย 16 คะแนนก็ bye bye ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานก็ตามสภาพเลยนะครับ กานาดาแพ้มา 4 เกมติดต่อกันนะครับ แพ้เซบีย่า 3 ลูก โดนมาดริดกดอีก 4 ลูกนะครับโดนไลโยกับเซลตาเกมละ 2 ลูกด้วยกันก็ปัญหายังค่อนข้างเยอะอยู่ในปีนี้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าจริงๆ2ทีมนี้เรื่องของชื่อชั้น เรื่องของดีกรีไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่แต่ว่า ปีนี้เป็นปีที่กิโรนามาค่อนข้างดีแล้วก็ฟอร์มดีมากๆโดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านไม่แพ้ทีมใหญ่นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเรื่องของตัวผู้เล่นผมคิดว่า ต่อให้จะไม่มีลุ้นแล้วแต่คิดว่าเกมนี้ เป็นเกมสุดท้ายในบ้านนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเต็มที่เพื่อแฟนบอลเหมือนกันนะครับตัวหลักๆวันนี้พวกซาวิโอปอตู อาร์เตนดอฟบีกและพวกนี้ก็น่าจะได้ลงสนามตามคาดแล้วก็น่าจะพาทีมเก็บชัยชนะไปได้นะครับส่วนนี้เรื่องของแฮนดิแคปจะค่อนข้างสูงนะเงื่อนไขค่อนข้างยากก็คือต้องชนะด้วยผลต่าง3ประตูถึงจะได้เฮ แต่ผมคิดว่าด้วยความที่กรานาดาเป็นทีมที่ปัญหาเกมรับมีค่อนข้างเยอะแล้วก็สถิตินอกบ้านไม่ดีเนี่ยคิดว่าวันนี้น่าจะรอดยากนะครับเชื่อว่าเกมนี้3แต้มไม่น่าพลาดจากมือกิโรนาแต่อยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือไม่แค่นั้นเองนะครับผม สรุปนะครับ2คู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมี ในส่วนของกิโรนานะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น เจนัวนะเชื่อว่าวันนี้2เจ้าบ้านน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้ในวันนี้ สวัสดีครับ